สวัสดีค่ะ คุณพี่แกะกล่องมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราสั่งที่ฉีดแอลกอฮอล์มานะคะ เป็นของเล็กๆค่ะ แต่แพ็คกล่องมาอย่างดีเลยค่ะ เราแกะดูข้างในกันนะคะ ว่าเขาห่อมาเป็นยังไงบ้าง ครบที่เราได้สั่งมาหรือเปล่า น่ารักมากเลยค่ะ โห ร้านนี้ มีสติกเกอร์แถมมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่ฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังฮิตกันเราก็ต้องมีนะคะ เพื่อปกป้องกับโรคภัยที่เราเผชิญกันอยู่ค่ะ แบบนี้ก็จะมีปลอกเป็นซิลิโคนนะคะ แกะออกมาได้ค่ะ เดี๋ยวเราแกะออกกันดูนะคะ อันนี้เป็นแบบหัวหมุนนะคะ แล้วเขาก็จะมีกรวยเล็กๆค่ะ ตัวซิลิโคนนะคะ ก็จะมีพวงกุญแจติดมาให้ค่ะ เอาไว้คล้องกับตรงนั้นตรงนี้ก็ถอดออกได้นะคะ อันนี้ เผื่อเราจะไปเปลี่ยนเป็นสายคล้องคอก็ได้ค่ะ สติกเกอร์เราสั่งมาสองชิ้นนะคะ ก็ได้มาสองแผ่นค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นใบขอบคุณค่ะ โอ้โห ร้านนี้ดีมากๆเลยค่ะ สั่งของแม้กระทั่งของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็พร้อมมากๆเลย เอาแอลกอฮอล์มาลองเติมดีกว่าค่ะ ว่าฉีดออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง กรวยอันนี้เขาก็แถมมาให้นะคะ ใครอยากได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ ไปลองหาดูกัน ราคาไม่แพงเลยค่ะ โอ้โอเคมากๆเลยค่ะ ฟองฝอยใช้ได้เลยนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ การันตีค่ะ ให้สิบเต็มค่ะเจ้านี้ สำหรับวันนี้ รีวิวแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ